เสียงกรี๊ดและปรบมือดังให้กับปอนภูวินค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
และขอเสียงปรบมือให้กับอูบูมจุงดังเพิร์ธและซานต้าด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเล ย
ศิลปินรุ่นพี่นะคะจาก GMMTV ของเรานะคะ เชิญเลยค่ะ
ถูกต้องเลยฮะวันนี้นะฮะเรียกว่ามาให้กำลังใจแล้วก็มาต้อนรับนะน้องใหม่แกะกล่องนะฮะซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานเราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าใครจะเป็น GMMTV Pocky Idol ของเราทั้งสองคนนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทำไมคุณยืนชิดหน้าจังเลยคะเราถอยมานิดนึงไหม
ถอยมานิดนึงนะฮะศิลปินของเรานะครับมาพูดคุยกันบ้างดีกว่านะครับผมเริ่มต้นที่พี่จุงกับพี่อู๋นะครับเพราะว่ามีโอกาสได้ไปดูตอน
ค่ะ
live audition ด้วยนะครับผมเป็นไงได้เห็นพัฒนาการของน้องๆขอไมค์ให้
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
โอเคพี่จุง
ฮัลโหล ขอบคุณครับ
อ่า
นะครับคุณบูมทำไมคุณไม่ยื่นไมค์ให้เขาล่ะครับ
ไมค์บูมก็ไม่ออกเหมือนกันครับ
<laughs> โอเค
ค่ะ
ก็จริงนั่งคุยกับจุงแบบทุกโชว์เลยว่าน้องมีพัฒนาการเยอะมากๆ บางคนเห็นแบบตอนรอบนั้นนะคือแบบยังเต้นไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่ว่ามารอบนี้น้องน้องจัดเต็มมากๆเลยใช่ไหมจุง
ใช่ครับผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นระยะเวลาสั้นๆประมาณไม่กี่เดือนแต่รู้สึกว่าเหมือน น้องๆทิ้งความตื่นเต้นนั้นไว้ตรงนั้นเลยแล้วเหมือนแบบทำสุดเต็มที่มากกว่านี้ครับผมรู้สึกตะลึงมากกับความสามารถของน้องๆอย่างที่ทุกคนเห็นสนุกกันไหมครับ อ่า
ค่ะแล้วก็พี่เพิร์ธพี่ซันต้าก็ไปได้ร่วมดูเวิร์กช็อปตอนนั้นด้วยที่น้องได้เวิร์กช็อปกันใช่ไหมคะ
นะ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าพัฒนาการน้องแบบดีมากนะครับในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็รู้สึกว่าเสน่ห์ของน้อง charisma น้องอ่ะ พออยู่บนเวทีพอแต่งตัวมาแล้วก็
น้องคนไหนครับ
แบบเนี่ยนะครับ น้อง น้องต้าน่ารักมาก
นะฮะ พัฒนาการนะฮะความหล่อของผมซานต้าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เจอมา5 ปีแล้ว วันนั้นน่ารักยังไงวันนี้ก็น่ารักแบบนั้น
คุณฮะ
ทำยังไงดีนะ
อ่ะกลับมาที่การประกวด
ครับ
หยอกอันนี้แซวเล่นนะครับอ่ะเป็นไงบ้างดีเนาะดีเนาะ
หยอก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  ครับก็ รู้สึกดีมากแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า
ดีมาก
charisma น้องอะครับน้องแบบพออยู่บนเวทีแบบชายมากแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากครับอนาคตยาวแน่ๆเลยครับ
ครับ พี่ซานต้าล่ะครับเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ตอนที่น้องโชว์ก็คือนั่งคุยกับพี่เพิร์ธตลอดครับว่าน้องๆเก่งกันขึ้นมากครับ แล้วก็เห็นถึงพัฒนาการน้องจริงๆครับ ผมก็อยากให้น้องๆสู้ๆแล้วก็พัฒนาการต่อไปครับ
ค่ะ
นะฮะคนอื่นๆใครเคยประกวดมาบ้างอยากรู้นะพี่ปอนในฐานะที่แบบว่าเนี่ยเคยเวทีประกวดเหมือนกันมันตื่นเต้นแค่ไหนมันยากแค่ไหนแล้ววันนี้ฮอใหญ่ขนาดนี้พี่ปอน
ค่ะ
เอาจริงๆแล้วรู้สึกเข้าใจน้องๆมากนะเพราะว่าตอนที่ได้มาดูน้องๆเนี่ยทำให้เรานึกถึงเมื่อ 5 ปีก่อนที่เราได้เข้า GMMTV นะครับก็จริงๆอยากจะบอกว่าน้องๆทุกคนเก่งมากคือเก่งกว่าผมในวันนั้นเยอะเลยแล้วก็คือตอนนั้นอ่ะมันเป็นในแบบออนไลน์เนาะแล้ววันนี้เราได้มาเจอแบบทุกคนในฮอลล์ก็อยากจะชมน้องๆว่าเก่งกันมากแล้วก็ถ้าเกิดฝึกต่อไปเรื่อยๆอาจจะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกครับ
ค่ะพี่ภูวินล่ะคะ
ครับ
ครับผมคือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีโอกาสได้เจอน้องๆหลายรอบแล้วครับผมเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานอยู่ในออฟฟิศเนาะเราก็จะมีแบบเอ้ยเผลอไปเจอน้องในสตูดิโอบ้างแล้วรู้สึกว่าน้องๆหลายคนเก่งกันมากเลย แล้วก็ยิ่งวันนี้เนี่ยได้มาเจอโชว์ได้มาเจอตัวจริง
ค่ะ
บอกเลยว่าแบบโอ้โห น้องน้องไม่ต้องห่วงเลย น้องหลายคนเก่งกว่าศิลปินหลายคนด้วย <laughs> เก่งกว่าพวกพี่เก่งกว่าพวกพี่หลายคนด้วยก็เลยแบบเฮ้ยจริงๆแบบน้องๆน้องๆแบบน้องๆเก่งกันมากจริงๆน้องๆ
ศิลปินที่ภูวินหมายถึงนะฮะไม่ใช่ตรงนี้ผมเองฮะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วเรื่องการแสดงบนเวทีน้องๆวันนี้จริงๆอ่ะก็คือต้องมีสติด้วยนะคะแล้วก็ต้องมีสติด้วยนะคะคุณทีค่ะ
ครับผม ใช่
จริงๆแล้วน้องชนะใจผมตั้งแต่สโลแกนแล้วผมผ่านเลยตั้งแต่ตอนแรกที่น้องๆแนะนำตัวผมชอบมากเลย
แผ่วๆมากเนาะ
แพรวพราวสุดๆคิดไม่ทันตอนนั้น
ปอนมีไหม
นะครับอ่ะดังล่ะเป็นไงบ้างได้ดูอยู่ข้างล่างเมื่อกี้
ค่ะ ดัง ค่ะ
โหบอกเลยว่าเอาจริงๆทุกคนเก่งมากๆครับผมแล้วนอกจากร้องเต้นเนี่ยแต่ละคนมี character ที่น่าสนใจมากๆเลยนะหลายคนอย่างถ้าคุณทีนี่มาเต็มตลอดอย่างนี้ผมก็ชอบนะแล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับ น้องบางคนแล้วรู้สึกว่านอกจากการแสดงอะทัศนคติหรือว่าการพูดคุยเขาก็คือแบบดีมากๆด้วยครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผมก็
ครับผม
congratulation เลยที่แบบผ่านได้มาถึงเท่านี้นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับ แล้วขอนอกเรื่องนิดนึงวันนี้แม่สวยมากเลย
อุ๊ยขอบคุณจ้าน้องดัง
ผมแบบหยุดมองไม่ได้เลยแม่แบบ
งั้นหนูช่วยหยุดตอนนี้แล้วหันไปมองคนข้างๆได้ไหม
อ๋อ คนข้างๆพอดีผมอาจจะรักมากกว่าแม่นิดนึง
โอ้ย
นี่ไง บอกได้ไหมล่ะวันนี้
วันนี้
วันนี้ทำไมครับ
วันนี้ผมมีป๊อกกี้ แต่เมื่อไหร่พี่จะมีน้องล่ะครับ
เฮ้ย พี่มีน้องเสมออยู่แล้ว
เกินไม่
คุณ
เหมือนมาดูประกวดเลยเหมือนมาดูเขาจีบกัน
เออนะฮะ
เข้าใจสาววายวันนี้ใช่ไหมเพื่อน
เข้าใจก็วันนี้แหละครับ
ครับนะ พี่บูมล่ะเป็นไงบ้างไมค์ติดแล้วใช่ไหมฮะ
น่าจะติดแล้วครับ
โอเคนะครับได้ดูโชว์ความสามารถของน้องๆโอ้โหทั้งร้องทั้งเต้นทั้งการแสดงเนาะ
ครับผม ใช่ คือทุกคนคือตอนที่ถ่ายในที่เราไปถ่ายรายการกัน
ครับ
บูมจำได้ว่าบูมพูดกับน้องว่า มาถึงวันจริงแล้วทุกคนแบบไม่ต้องตื่นเต้นเลยทำโชว์ของตัวเองให้เต็มที่ ซึ่งวันนี้บูมเห็นว่าทุกคนทำออกมาเต็มที่มากๆจริงๆ กลายเป็นเราแทนที่ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ก็สะกิดอูบอกว่าเฮ้ยนี่น้องเก่งกันมากเลยแบบ 20 คนคือเก่งกันทุกคนแล้วดีทุกโชว์มากๆ เราเลยรู้สึกว่าเอ้ย ตอนที่เราเตรียมตัวจะขึ้นมาเราก็เลยเริ่มเก่งแทนน้องละ แต่น้องๆเก่งมากจริงๆครับวันนี้ฝากทุกคนให้กำลังใจน้องๆทุกคนทั้ง 20 คนด้วยนะครับ
ครับผมนะฮะแต่แน่นอนในทุกการประกวดอะเนาะมันก็ต้องมีคนชนะแล้วก็ต้องมีคนแพ้นี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะตัดสินกันแล้ว
ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับบอกว่าฟังอยู่เนาะ ก็ไม่ว่าผลประกวดวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้น้องๆทำได้เต็มที่มากๆแล้วน้องเป็นป๊อกกี้ที่แกะกล่องออกมาได้ที่สุดยอดที่สุดแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียใจเลยถ้าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ก็สู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผมนะคนอื่นๆด้วยเนาะอ่ะเชิญเลยฮะเชิญทุกท่านเลยพูดให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ทุกคนวันนี้ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมมากๆพี่แบบพี่เห็นทุกโชว์ว่าน้องทุกคนตั้งใจทำโชว์ออกมาอย่างดีมากๆ แล้วก็เห็นว่าน้องทุกคนมีความสามารถของตัวเอง วันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันตัดสินชีวิตของเราทั้งหมด แต่ว่าวันนี้มันคือวันที่ทุกคนได้เห็นความสามารถของน้องแต่ละคนก็ขอให้น้องๆภูมิใจในตัวเองเข้าไว้นะครับ ไม่ว่าผลออกมาเป็นไงวันนี้ ทุกคนได้สร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วแน่นอนครับผมขอบคุณครับ
ค่ะพี่เพิร์ดล่ะคะ
ครับผมก็จริงๆก็เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความทุ่มเทนะก็อยากจะบอกว่าความตั้งใจหรือความทุ่มเทเนี่ยมันไม่เคยทำร้ายใครนะครับ ก็อยากให้น้องแบบพยายามต่อไปนะถ้าวันนี้ผลออกมาไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ แต่ก็อยากให้ชมตัวเองมากๆว่าเก่งกันมากๆเลยครับ
ค่ะซันด้าล่ะคะ
ครับผมก็ จริงๆน้องๆเก่งกันมากๆอยู่แล้วครับ ก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนครับว่า ไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองจนเกินไปครับ จริงๆ ค่อยๆก้าวไปช้าๆค่อยๆเรียนรู้ไปทีละนิดครับ แล้วเดี๋ยวน้องๆจะแข็งแกร่งขึ้นเองครับผม
ขอบคุณครับพี่ปอนครับ
ค่ะ
ก็ผมอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าถึงจะไม่ได้วันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะผมรู้สึกว่าน้องๆทุกคนทำได้ดีมากๆแล้วก็เชื่อว่าโตมาทุกคนจะมีเสน่ห์เป็นของตัวเองและเป็นศิลปินได้แน่นอนครับ
ค่ะผู้บินล่ะคะ
ครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าคือ จริงๆแล้ว ศิลปินทุกคนหรือว่าไม่ว่าทุกคนที่ทำงานกันอยู่เนี่ยต่างคนต่างมีเวลาของตัวเอง วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรา วันนี้อาจจะเป็นวันของบางคน แต่ว่าทุกคนมีวันของตัวเองแน่นอนครับผมดังนั้นวันนี้ได้เผยโอกาสได้ให้ทุกคนได้เห็นแล้ว เดี๋ยวโอกาสอื่นๆก็จะตามมาอีกครับผม
ค่ะจุงล่ะคะ
ขอบคุณครับ
ครับผมจริงๆอย่างที่พี่ถากล่าวไว้เมื่อกี้นะครับผม วันนี้ ตำแหน่งอาจจะน้อย แต่โอกาสมีเป็นร้อยครับ สู้ๆครับทุกคน
ถือว่าเป็นโอกาสนะคะน้องดังล่ะคะ
ครับก็สู้ๆนะครับก็สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ได้ในวันนี้เนาะก็ยังไงมันต้องมีวันของเราอยู่แล้วครับผมก็ keep trying นะครับผมเรารู้สึกว่า สักวันหนึ่งเราต้องเป็น shining star แน่นอนครับฝากด้วยครับ
และนี่คือศิลปินรุ่นพี่ของเรานะครับผม Aou Boom Joong Dunk Perth Santa Pond Phuwin
ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณรุ่นพี่มากๆนะคะเชิญพักผ่อนได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนะฮะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะฮะไปให้กำลังใจน้องๆต่อนะครับเอาละฮะทุกท่านช่วงแรกความตื่นเต้นนะครับอย่างที่เราได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคณะกรรมการของเรานะครับก็ได้มีการพูดคุยลงคะแนนแล้วก็ปรึกษากันนะครับต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาหากันนะครับว่า10 คนนะที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายของ GMMTV POCKY IDOL